คิดถึงจังเลย
โอ้โห
อุ๊ยพูดออกไมค์ทุกคนได้ยินหมดเลย คิดถึง
คิดถึงครับ คิดถึงพี่ๆทุกคนเลยฮะ
คิดถึงเสียงไหม
คิดถึงพี่บิลลี่ครับ
ถามตัวเองอยู่
แล้วอยู่ต่อกันไหมฮะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัว
พี่ครับจับลิขสิทธิ์ได้เลยครับ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงครับไม่ตรง
อะไรนะครับ
อ๋อใช่ครับ
ลองได้
ถ้าถ้าอยากฟังทั้งเพลงต้องรอที่แฟนมีตของพวกเรานะครับผม เราบัตรยังมีอยู่นะครับผม วันที่ 11 นะครับผม
เอ็ดกันยาเดือนนี้แล้วนะ
วันที่ 11 กันยายนวันวันอะไรวันอะไร
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เออ ที่เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
ถ้าบอกเสาน้องก็เชื่อ นี่ก็เชื่อ
หนูก็เชื่อครับ
วันนี้พี่เชนไม่อยู่พี่ฟิล์มมาเราสามารถ spoil ได้
อ่า
เมื่อวานนี้อยากจะบอกว่าตอนที่ไลฟ์อยู่ตอนที่เรากำลังจะ spoil วีดี้ใช่ไหมพี่เชนมายืนข้างห้องเงี้ย
อย่านะอย่านะ
แล้วคือแล้วพี่กำลังจะพูดอ่ะ แล้วพี่เชนมาแล้วแล้วพี่เลยแบบ โอเค ไม่ได้ไม่ได้
ไปต่อก็ได้
ใช่ใช่
อะไรนะครับ โอ้ยมีไหมฮะ
พี่เป็นกองให้
โอเคครับ
โอ้โห
ตีเลยตีลั่นกันหมด สามชายเลยครับ
สามชา
สามหนอด
วันนี้เรามี เดี๋ยวเราจะไปอัดเสียงต่อ
ของแฟนมีตแล้ว ฮะ
fan meet อ่า
เออ
ตอนนี้ก็กำลังซ้อมโชว์กันอยู่
เพลงเดือดมาก เพลงเดือดมาก
เต้นยับไหมเต้นยับไหม
ยับเลยยับยุยี่
spoil ไปแล้วไงวันดูหนังอ่ะ
ต่อมาบอย จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ใช่ครับผมเซ้งพูดถูกแล้วครับ My Boy ครับผม My Boy พูดถูกแล้วใช่
เอ อ
ใช่ครับผมเป็น My Boy
โอ้
อ้าว
ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เด็กเขาสู้ครับ
เออ
พี่เขาสู้มาเราต้องสู้กลับ
เออ
เยี่ยม
เออพัดลมให้น้องเซ้ง
เฮ้ยน่าจะร้อนเหมือนกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ผมจดชื่อใครไว้นะ ผมจดชื่อใครไว้นะไหนคนนี้โอ้มีของผมน่ารักมากๆเลยครับ เยี่ยมมากๆเลยฮะ ถ้าไม่ได้คุณ ผมคงมีรอยยิ้มไม่ได้ทุกวันนะฮะจริงเฮ้ยมีมที่พี่เขาทำแต่ละนะน่ารักมากเลยนะตลกมากเลยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อหนูนึกว่าหมุนไม่ได้ครับ
เซ้งหมายถึงให้เซ้งอะลุกขึ้นหมุน
ไม่บอกกันตั้งแต่แรกนะ
วันนี้เมื่อกี้เนี้ยตอนที่เรายืนโพสถ่ายรูปเนี่ย ได้รูปกันไหม
ไม่ได้
โอ้โห พวกเราเนี่ย top
อย่าถามเลยเหรอ
top form จริง ๆ นะถึงว่ารูปไม่ค่อยมีเพราะว่าพี่พวกเราไม่ไม่ค่อยนิ่งให้พี่เขาถ่ายได้เลย
พี่เขาสู้แล้วแต่เราสู้กลับเมื่อกี้นี้
อะไรอ่ะ
อ่ะเรานิ่ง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 
เอาพัดมาหน่อยอยากเล่น
ทำอะไรอ่ะ
นิ่งครับไม่ถ่ายรูปนิ่งครับ.